อดีตผู้ตัดสินแฉพรีเมียร์ลีกเน่าเฟะเต็มไปด้วยการล็อกผลและอคติค่ะ หากจะพูดถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคงปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นลีกฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความที่มีเสน่ห์และความเย้ายวนของเกมลูกหนัง และเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ที่แฟนๆติดตามอยู่ทั่วทุกมุมโลก แต่สำหรับมาร์ค ฮอลซี อดีตเซตดำมือดีของพรีเมียร์ลีกกลับมีมุมอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่เป็นด้านของวงนอกเนี่ยอาจจะไม่เคยรับรู้มาก่อนโดยด้านของมาร์ค ฮอนซีเองเคยพูดถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอาไว้นะคะว่า ผมเนี่ยเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ผมเห็นสถานการณ์และเหตุการณ์ และถูกสั่งให้พูดไปว่าไม่เห็น เอาตรงๆนะ FA ไม่ใช่พวกนั้นที่มาสั่งผม มันจะมาจากคนภายในของ PG มอนี่แหละ มันไม่ได้หยุดแค่นั้น เราถูกสั่งให้มอบลูกเตะแบบมุมให้กี่ครั้ง หรือทุ่มกี่ครั้ง ฟาวกี่ครั้ง รวมไปถึงการแจกใบสีต่างๆ พรีเมียร์ลีกเองเต็มไปด้วยการล็อกผล เต็มไปด้วยอคติต่อสโมสรบางแห่งจากทาง FA เอาเป็นว่าสักวันหนึ่งเนี่ย หรือเร็วๆนี้ผู้ตัดสินทุกคนในพรีเมียร์ลีกคงได้ขึ้นศาลกันทั้งหมด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ได้มีการพูดถึงนั่นเองล่ะค่ะ